สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับสัญญาหมอคอมนะครับ ร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็มี FC นะครับส่งอะไรมาให้ซ่อมนะครับ ที่คุยกันดูน่าจะเป็น power supply นะครับแต่ว่าไม่รู้เป็นโมเดลไหนรุ่นอะไรนะเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย อันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะ เดี๋ยวเราขอแกะตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น switching เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะรับหมดเลยนะครับ รับหมดเลยทุกยี่ห้อเลย นะครับซ่อมยากเย็นขนาดไหนก็จะพยายามดันให้ผ่านนะครับ ก็ลองส่งมาศึกษากันดู นะครับ เครื่องเชื่อมยังไม่ได้รับนะ เครื่องเชื่อมนะครับ สถานที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวย ใครส่งอะไรมาให้ เป็น switching นะครับ ส่งมา แบบนี้ดีนะครับ แบบนี้ดี มี IC มาให้ด้วย โอ้หลายตัวเลย นะครับค่ายCM 6008นะCM 6008เรารู้ทางเขาแล้วนะ พี่เขาส่งมาให้1 2 3 4ตัวนะ ไม่เป็นไรนะครับ มีอะไรมาให้ด้วยแล้วก็ดีนะครับ ก็ตรงไปตรงมานะ เบอร์เดิม MOSFET ชุด switching นะครับ ดูท่าน่าจะแกะ sink ออกไปแล้วนะครับ แกะ sink ออกไปแล้ว เวลาทดสอบไดก็อาจจะได้แป๊บเดียวนะครับ ได้แป๊บหนึ่ง ตะกั่วเป็น lead free แน่นอนนะ พวกนี้นะครับ switching ก็ ดูแล้วก็เคยผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ ผ่านการซ่อมมาเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดสีฟ้า บอร์ดสีฟ้า นะครับ NOXY นะไม่ใช่ของคอแซนะ รู้สึกว่าจะมีคนติดต่อมาอีกคนนึงนะ เป็นคอแซ ก็เดี๋ยวค่อยๆซ่อมไปนะครับ ตัดสายออกไป นะครับ ก็เดี๋ยวไล่หาต้นตอนะ ตัดสายนี่ก็น่าจะเกี่ยวกับ น่าจะได้ ตามร้านขายของเก่ามาหรือ อาจจะ DIY จากของเหลือใช้นะครับ จะเอาไปชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ พวกนี้นะ เนี่ยดูคอยนะครับ คอยตรงนี้เป็น ขาออกนะครับ ตัวนี้หลายแอมป์แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ 12 โวลต์ 12 โวลต์ 12 โวลต์ 12 หลาย channel นะครับ 12 หลาย channel เขาขนานกันมานะครับ เขาออกไปเพื่อแบ่งกระแส นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น ฟิวส์นะครับ หรือ R shunt ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเกี่ยวกับ ชุด buck boost นะครับเขาเรียกว่าก็จะมีวงจร buck boost ตัวนี้ก็เป็น buck boost อีก นะครับการตรวจซ่อมวงจรพวกนี้นะครับเราก็จะต้องลำดับอาการก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเช็ค IC ทุกตัวนะครับ วัดทุกขาเทียบ ground ฝั่งที่เขาอยู่ นะครับถ้าเป็น IC ฝั่งไฟต่ำก็วัดเทียบ ground ไฟต่ำแต่ถ้าเป็น IC ฝั่งไฟสูงแบบเนี้ยนะครับ ต้องวัดเทียบ ground capacitor ตัวใหญ่ นะครับก็ประมาณนั้นก็จะมี IC CM 6008นะตัวนี้ เนี่ยนะครับ ก็เขาใช้เป็นแบบเสียบนะครับ CM 6008เนี่ยจะเป็นทั้งชุดไดแล้วก็เป็นชุด PFC ในตัวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรู้ทางเขาสักเล็กน้อยนะครับ เขาจะมีขา วัดทุกขาเทียบกาวถ้าเกิดว่าไม่ leak ไม่ช็อตก็ถือว่าใช้ได้ นะครับเวลาเราป้อนไฟทดสอบนะครับ เราก็อาจจะ แนะนำอย่าถอด IC ตัวนี้ออกนะเวลาทดสอบนะครับ ถ้าเกิดว่าถอด IC ออกเนี่ย MOSFET ระเบิดได้นะครับเวลาเราทดสอบเนี่ย นะครับวัดสัญญาณไดอะไรต่างๆนะครับต้องถอด MOSFET ไดออกก่อน นะครับไม่เช่นนั้น เสียแน่นอนนะครับเสียแน่นอนเลย MOSFET ก็จะเสียเลยเขาจะมีสัญญาณรบกวน บางทีเขาจะไดตัวเองได้ด้วยนะครับ ไดตัวเองได้ด้วยโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เบิ้มเลยนะ ตัวนี้น่าจะเป็น ของดีนะครับเป็น ของที่เป็นแนวผลิตเองนะครับของที่เป็นแนวผลิตเอง ของที่เป็นแนวผลิตใช้เองนะครับสะใจสะใจใช่เลยอะไรแบบนั้น เดี๋ยวไปอ่านดูอาการก่อนนะครับ ก็มี IC มาให้ด้วย CM 6008ผมก็มีนะครับผมก็มี ที่ร้านก็จะมีตลอดแล้วก็ ตัวนี้อะไร Stronic นะครับ เป็นอะไรไม่ทราบนะครับ Stronic ก็จะอยู่ฝั่งนี้น่าจะเป็น IC จับกระแส นะครับหรือ IC Standby นะครับก็ทำการตรวจจับ กระแสฝั่งนี้นะครับเขามี OC ไหมนะ ตัวนี้เป็น IC อะไรนะครับตัวนี้เป็น IC Standby นะครับ ชุดนี้ก็เป็น IC Standby นะครับชุดนี้ก็ตรวจซ่อมไม่ยากเดี๋ยวไปดูอาการก่อนนะครับเขาเขียนมาว่ายังไง อาการไฟไม่ออกไฟ on มีไฟ Standby มี PFC ทำงาน ช่วยลงคลิปเช็คซ่อมลง YouTube ให้ด้วยนะครับ PFC ทำงานนะครับ PFC ทำงาน PFC เนี่ยเขาจะมาจากชุดนี้เลยนะครับ CM 6008เนี่ยเขาจะมี IC PFC อยู่ในตัว มีช่องสำหรับ PFC มี PW 2 ช่อง PWM ตัวแรกเนี่ยจะเป็น PWM drive นะครับ PWM อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น PWM Boost PFC เบอร์เดิม MOSFET ชุด switching เสีย ต้องดูอาการเดิมนะครับต้องดูอาการเดิมว่า อาการเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็เครื่องนี้ เราเคยใช้มาอยู่หรือเปล่า นะครับ ถ้าเราเคยใช้อยู่เนี่ยนะครับมันเคยใช้งานได้อยู่นะครับถ้า MOSFET ช็อตแสดงว่า MOSFET เสีย ไดโอดจะเป็นไดโอด PFC ตัวนี้นะครับไดโอดก็ช็อตเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย ไดโอดปกติเนี่ยเขาจะไม่ช็อตนะครับ ไดโอด PFC เนี่ยจะไม่ค่อยช็อตนะครับไม่เลยนะครับไม่เลยล่ะ MOSFET ก็ช็อตนะครับ MOSFET ช็อตอ่ะ ขาย trig ได้ไหม ช็อตไม่เหลือเลยนะครับอันนี้เบอร์เดิม MOSFET เนี่ยนะครับเราไปซื้อมานะครับใส่ไซส์เนี้ยนะครับสัก600โวลต์700โวลต์ก็ได้นะครับเนี่ย นะครับแอมป์เยอะๆสัก40 30แอมป์40แอมป์50แอมป์นะครับตัวหนึ่งก็หลายบาทอยู่ นะครับ อ่ะ MOSFET เบอร์เดิมช็อตเดี๋ยวผมต้องสอบถามอาการว่าต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรเคยใช้อยู่หรือเปล่าหรือไปเก็บของเก่ามาซ่อมนะครับ IC PWM เนี่ยนะครับ เราอย่าเพิ่งใส่นะครับอย่าเพิ่งใส่รอย MOSFET ออกก่อน นะครับแล้วก็ มันจะมีไฟพวกไฟ soft start นะครับไฟที่ผ่านตัวต้านทานเข้ามานะครับทางขา VCC เนี่ย นะครับเขาจะเป็น ได้ไฟเข้ามาเนี่ยตัวนี้จะได้มาจากชุดเติมไฟแล้วก็จะมี ขา soft start ขา VDC เนี่ยนะครับเราจะต้องวัดนะครับ อันนี้คือขา VREF นะครับแล้วก็ feedback นะครับเนี่ย เปรียบเทียบได้ 2.5 นะครับ ขาตั้งต้นเขาก็คือ input บวกมาได้ 2.5 นะครับเราจะต้องดึงขา feedback เนี่ยตั้งแต่ 0 ถึง 2.5 โวลต์ นะครับเขาจะมีการทำการเปรียบเทียบแล้วก็ boost แรงดันขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ชุดที่ส่ง PWM ครับชุด main เนี่ยนะครับก็จะได้มาจากขา ramp นะครับ ramp 2แล้วก็จะมี VDC นะครับ VDC รับเข้ามาก็จะเป็น Input บวก ค่อนข้างซับซ้อนนะครับค่อนข้างซับซ้อน Soft Start ขา Soft Start เนี่ยนะครับจะเป็นขาที่สำคัญ CM 6008เนี่ย ทันทีที่ได้ไฟเข้ามา VCC เนี่ย VCC เนี่ยนะครับอาจจะได้มาจาก ชุดเติมไฟ 1 ตัว แล้วก็ตัวต้านทาน Soft Start 1 ตัวที่เป็น High Volt นะครับแล้วก็จะสร้างเซลล์พลังงานออกมา 20 ไมโครแอมป์ ออกมาให้ขา Soft Start ตัวนี้ ขาตรงนี้จะต้องมีไฟนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะต่อไปให้ขา VREF ก็คือตัวนี้นะครับมันเชื่อมกัน จะมารอเป็น Input บวกไว้ นะครับ Input บวกก็ จะได้มาจากเนี่ยอันนี้จะเป็นเหมือน เป็นเหมือนเซลล์พลังงานอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีค่า 1.5 โวลต์ตรงเนี้ย 1.5 โวลต์เนี่ยเขาตั้งไว้รอนะครับเขาได้มาแล้ว ตรงเนี้ยนะครับได้มาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตรงเนี้ยจะได้ 1.5 โวลต์ 1.5 โวลต์เข้ามาเนี่ยก็จะมาตรงนี้ด้วย 1.5 โวลต์อะไรแบบนี้ครับเขาจะมีการเปรียบเทียบกัน แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับสวิตช์เปิด lamp 2 lamp 1 lamp 1กับ lamp 2นี่ก็สำคัญนะครับเขาก็จะมีตัวกำกับบอกอยู่ MOSFET มีจำกัดนะครับต้องถอด MOSFET ชุดไดออกก่อน นะครับ ถ้าอุปกรณ์ตัวนี้เขาถอดออกเฉพาะ sink เนี่ยนะครับ เครื่องนี้ถูกสวิตช์ด้วยระบบ two switch flyback นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้วัดนะผมเดาก่อน two switch flyback เนี่ยมันจะมี MOSFET อยู่2ตำแหน่ง จะไม่มี capacitor กรองความถี่อยู่ระหว่างกลางนะครับ capacitor แบบนี้นะ บางทีถ้าเราเห็น capacitor ตัวนี้มันมาอยู่ตรงนี้อยู่ระหว่างกลางเนี่ยอาจจะเป็น half bridge two switch flyback เนี่ย MOSFET ตัวนี้มันจะดึงไฟ 400 เนี่ยวิ่งเข้าหม้อแปลง 1 ตัว ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวทำให้ไฟครบ ground นะครับเกิดสนามพลังวาบเหนี่ยวนำออกไป นะครับแล้วก็เกิดจังหวะปิดแล้วก็เหนี่ยวนำใหม่ เหนี่ยวนำแบบทิศทางเดิมนะ ตรงนี้ก็จะดึงมา ดึงมา ดึงมาดึงมาดึงมา แต่ไม่ใช่ว่าจะได้แบบ UPS นะถ้าได้แบบ UPS เนี่ยตัวนี้จะดึงมา แล้วก็ตัวนี้ก็จะดึงเข้าแบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ แบบนี้เราเรียกว่าระบบ full bridge หรือ H bridge หรือได้แบบมอเตอร์เนี่ยไม่ใช่ นะครับถ้าได้แบบมอเตอร์จะต้องมี MOSFET อยู่4ตัวแต่ว่าถ้ามองดีๆแล้วนะครับตัวนี้จะ มีหม้อแปลง gate drive นะครับหม้อแปลง gate drive เนี่ยจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง ทันทีที่ MOSFET ระเบิด หรือเกิดการเสียหายฝั่งเนี้ยนะครับ IC PWM จะไม่เสีย นะครับเขาจะมีไฟมันจะเดินไปด้านเดียวนะครับ ไฟจะเดินไปได้ด้านเดียวเนี่ยหม้อแปลง gate drive เนี่ยนะครับจะทำการ ไดไฟแบบเป็นวงจร เขาเรียกว่าเหมือนคลาส A นะครับก็ดึงไฟที่เข้าหม้อแปลงแหละลงสูงต่ำมันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำไปอีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะโยนข้ามไปนะครับก็จะไม่เกิดทำให้ IC เสียง่าย นะครับก็เครื่องนี้ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะซ่อมยากเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น L นะครับ L แบบ R นะครับตัวนี้ห้ามไป เปลี่ยนแปลงค่าออกของเขานะครับ ต้องใช้แบบเดิม L แบบนี้สีเขียวแล้วก็สังเกตดูข้างๆเนี่ยเขาจะมีแบบปูดๆขึ้นมาแบบนี้ ปูดๆขึ้นมาแบบนี้คือลวดนะครับลวดที่บายพาสนะครับ ตัวนี้ก็มีรอยถอดนะครับมีรอยถอด ก็ L ตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้ไม่เสียนะตัวนี้ไม่ต้องไปสงสัยมันตัวนี้ไม่เสีย ก็ เดี๋ยวผมคงต้องถอด MOSFET ของเขาที่ใส่เข้ามาเนี่ยนะครับ ตะกั่วพวกนี้จะค่อนข้างเอาออกยากนะครับ เอาออกยากนะเป็นหลีดฟรีแน่นอนหลีดฟรีแน่นอนนะครับ เวลาบัดกรีนะ ไม่ต้องเอาบัดกรีหลีดฟรีก็ได้พวกนี้ นะครับ เราใช้ตะกั่วปกติก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ร้อนอะไร นะครับ ไฟ standby มีกด on ไม่ได้นะครับ กด on ไม่ได้เนี่ย การสั่ง on จะสั่งมาจาก IC ตัวนี้นะครับ สั่ง on ก็จะสั่งผ่าน opto ตัวใดตัวหนึ่ง เราจะรู้ได้อย่างไรว่า opto ตัวไหนเป็น opto power on นะครับ opto power on จะโยนไฟ standby นะครับ standby ตัวนี้นะครับเขาจะ ออกไปฝั่งนู้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหม้อแปลงแยกขดที่วกกลับเข้ามาอีกด้วย ICCM 6008เนี่ยนะครับ ไฟ standby เข้ามาเนี่ย ชุดที่2เนี่ยชุดเติมไฟเนี่ยจะต้องได้ 16 โวลต์ 16 โวลต์เนี่ยจะมา standby รออยู่ ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับถ้าเป็น NPN หรือ PNP เนี่ยนะครับเขาก็จะ มีการสวิตช์สัญญาณด้วย การดันไฟเข้าหรือการทำให้ไฟออกก็ได้นะครับ ต้องดูว่าเขาเป็นเงื่อนไข NPN หรือ PNP นะครับ ถ้าเป็น opto เนี่ยเวลาสั่งมาเปิดเนี่ยนะครับการทำงานของ opto Power On เนี่ย เขาจะทำหน้าที่โยนไฟนะครับโยนไฟ ชุดเติมไฟจากหม้อแปลงตัวนี้นะครับโยนออกมาให้ IC PWM ทำงาน IC PWM ทันทีที่ได้ไฟทำงานทันทีนะครับตอนแรกเนี่ยมันยังไม่สนอะไร พอมันได้ไฟเลี้ยงเนี่ยมันจะปั่น duty cycle 1ก้อนขึ้นไปก่อน นะครับเพราะฉะนั้น เครื่องนี้เวลาเราทดสอบเนี่ยนะครับเราอยากจะรู้ว่า CM 6008 เสียไหม เราอาจจะต้องป้อนไฟ 16 โวลต์เนี่ยเข้าขาไฟเลี้ยงนะครับแล้วก็จับ scope ดูก่อน นะครับ ถ้าใครไม่มี scope ให้จับด้วยมิเตอร์เข็มนะครับถ้ามิเตอร์เข็มตีขึ้น 1 ครั้งนะครับนั่นแหละเราเรียกว่า 1 ก้อน IC CM 6008 เนี่ยไม่ใช่ IC ที่ธรรมดานะครับ เป็น IC ที่แข็งแกร่งมากแล้วก็ เป็น IC ที่แข็งแกร่งแล้วก็มี PFC ในตัวนะครับ เป็น IC ยอดนิยมเลยนะ Dell ชอบใช้กัน Dell รุ่นนี้ถ้าตีโจทย์ CM 6008 ได้เนี่ย นะครับ เราก็จะซ่อมได้นะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะซ่อมระบบ power supply เนี่ยนะครับที่ใช้ชิปตัวไหน เราจะต้องเข้าใจการทำงานของชิปตัวนั้นก่อน ชิปเนี่ยมันมีอยู่หลายแบบนะครับ ชิปมีอยู่หลายแบบนะอ่ะอย่างน้อยอ่ะผมยกตัวอย่างให้ 2 แบบ 2 แบบเนี่ยก็คือเราเรียกว่า internal PWM internal PWM ก็คือตัวเล็กๆเนี่ยนะครับตัวที่ปั่นไฟ standby นะครับจะทำกับไฟกับไฟสูงโดยตรง แล้วก็จะมี IC แบบหนึ่งเราเรียกว่า external PWM external PWM เนี่ยจะใช้ไฟเลี้ยงต่ำๆแต่ก็เป็นไฟเลี้ยงชุด high volt นั่นแหละแต่ก็เป็นไฟ 16 โวลต์ นะครับทันทีที่เขาได้รับไฟเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณ PWM ออก เวลาเราจะไดหม้อแปลงเนี่ยเราจะต้องใช้ MOSFET แบบเนี้ยนะครับมาไดก็แบบนี้แหละ นะครับเราเรียกว่า external external คือ PWM ส่งออกข้างนอกนะครับ ส่วน internal PWM เนี่ยเราเรียกว่า internal แบบ มี MOSFET อยู่ในตัว IC นะครับเป็น MOSFET ตัวเล็กๆนะครับเราเรียกว่าระบบ low consumption นะครับ20 วัตต์ 30 วัตต์ ประมาณนั้นกำลังสูงสุดเขาทำได้แค่นั้น ก็เพื่อที่จะปั่นไฟ standby เท่านั้นเอง แต่ว่า external PWM เนี่ยนะครับเขาสร้างมาเพื่อให้เราเนี่ยจัดหา MOSFET เนี่ยมาไดด้วยตัวของเราเองนะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไม IC มันมีหลายประเภท นะครับแล้วคราวนี้ IC external PWM เนี่ยนะครับที่มาที่ MOSFET แบบเนี้ยไดไฟเนี่ย on on เวลา on on พร้อมกัน on นะครับไฟก็จะวิ่งปรี๊ดนะครับเกิดสนามพลังว่า off นะครับแล้วก็ on off on off แบบเนี้ยครับเกิดสนามพลังว่าไปก็จะผ่านขดลวดเป็นเขาเรียกว่าอะไรจัดเรียงความถี่ใหม่ ตอนแรกที่ปั่นมาเนี่ยนะครับสมมุติว่า 90 กิโลเฮิรตซ์เนี่ย หม้อแปลงนะครับทำงานด้วยความถี่เท่าไหร่ขาออกจะออกเท่านั้น ปั่นด้วย 90 กิโลเฮิรตซ์ก็ออกด้วย 90 กิโลเฮิรตซ์แต่ว่าถูกจัดเรียงความถี่ใหม่ด้วย เขาเรียกว่าคอยนะครับก็คือแกนทองแดงนะครับจะทำการเหมือนจัดเรียงความถี่ใหม่จากที่ ความถี่สูงนะครับความถี่สูงเนี่ยก็จะทำให้ความถี่เริ่มสลายหายไปในทางออก จะเริ่มหมดไปนะครับก็จะกลายเป็นความเข้มข้นของกระแสแทนนะครับเราก็จะได้แรงดันออกมาต่ำๆนะครับแรงดันไม่สูง แต่กระแสจะมีความเข้มข้นสูงนะตัวนี้ นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวงจร low pass filter ก็ได้นะครับหรือจะเรียกเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือ จัดเรียงความถี่ใหม่นะครับจัดเรียงความถี่ใหม่หรือสลายความถี่
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ